โอเคค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูจะมาสาธิตนะคะ วิธีการทำไข่ดาวอย่างง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะคือมีเตาแก๊สนะคะเนาะวันนี้ครูใช้เป็นเตาแก๊สปิกนิกนะคะ ถ้าที่บ้านนักเรียนมีเตาแก๊สแบบที่บ้านก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีกระทะ แล้วก็มีตะหลิวนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์สำหรับการทอดนะคะไข่ดาวนะคะ ก็เริ่มเลยเราก็เปิดแก๊สนะคะ ใช้ไฟนะคะไม่ต้องแรงมากนะคะ นักเรียนก็เบา จากนั้นเทน้ำมันไปนะคะ เราจะใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะทอดไข่ดาวฟองเดียวนะคะ แล้วก็ เราจะรอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วเราค่อยตอกไข่ลงไป เราจะดูว่าน้ำมันร้อนยังไงนะคะ ก็รอนะคะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เอามือมาอังๆดูเนาะ รอไม่ถึง1นาทีนะคะ เดี๋ยวน้ำมันเราก็จะร้อน เพราะเราใส่ไม่เยอะนะคะ ระหว่างนี้ถ้าใครไม่ถนัดนะคะ ที่จะตอกไข่ลงไปในกระทะโดยตรงนักเรียนสามารถตอกไข่ใส่ถ้วยก่อนได้นะคะ เนาะ สำหรับมือใหม่นะคะ ที่กลัวน้ำมันกระเด็นนะคะ เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งใกล้ที่จะร้อนแล้ว นี่นะคะถ้าน้ำมันร้อนแล้วหนูก็ค่อยๆตอกลงไป อันนี้ยังร้อนไม่มาก จากนั้นนะคะนักเรียนไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แค่เฝ้าดูอย่างเดียว ไม่ต้องใช้ทำอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่ต้องใช้ตะหลิวนะคะ ตักน้ำมันมาใส่ไข่ไม่ต้อง ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยค่ะ ประมาณนาทีหนึ่งนะคะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ระมัดระวังนะคะ ถ้าน้ำมันกระเด็น ถ้าไข่ที่สดใหม่น้ำมันก็จะไม่กระเด็นออกนะคะ อันนี้หนูก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ รอแค่ว่าไข่ขาวเริ่มมีความเหลืองสุกขอบๆนะคะ ส่วนไข่แดงเราไม่ต้องไปตักน้ำมันใส่ เดี๋ยวเขาก็จะได้เองนะคะ อีกแป๊บเดียวก็เอาขึ้นได้เลย ถ้าหนูเอาตะหลิวไปแซะเขาระหว่างที่เขายังไม่ทันสุกนะคะ มันก็จะเกิดการติดกระทะอันนี้ครูเริ่มจับได้แล้วเคลื่อนไหวได้แล้วเอาตะหลิวไปทำให้เขาเคลื่อนไหวได้ โดยเขาไม่ติดกระทะเห็นไหมคะ ตอนแรกเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แค่ปล่อยเขาอยู่ในกระทะเฉยๆอันนี้เห็นไหมคะ ขอบเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ถ้าหนูพอที่ระดับนี้แล้วก็เอาขึ้นได้เลยครูโอเคแล้วนะคะ เพราะว่าครูอยากได้ที่ระดับนี้เราก็ปิดแก๊สนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็ตักขึ้นค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะ ใช้ตะหลิวเทน้ำมันออก แล้วมาดูไข่ดาวที่เราได้ค่ะ ไข่ดาวที่เราได้นะคะ นี่คือไข่ขาวมีความสุกกรอบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไข่แดงยังไม่สุกนะคะ ไข่แดงยังเยิ้มอยู่นี่ก็เป็นวิธีการทำไข่ดาวง่ายๆนะคะ นักเรียนสามารถไปทำตามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ